สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เพจ OonSon Udon อยู่กับไอซ์ธนากรเวชประชุมครับ และในคลิปนี้ไอซ์ก็มีข่าวโซเชียลมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะครับ Apple ครับจดสิทธิบัตรจอยืดหยุ่นโปร่งแสงนะครับ สิทธิบัตรตัวล่าสุดของ Apple ครับคุณผู้ชมนำเสนอเทคโนโลยีนะครับ Flexible Display นะครับหรือหน้าจอแบบยืดหยุ่นนั่นเองครับที่เห็นจากภาพลายเส้นนะครับแล้วฝาหลังเนี่ยจะมีความโค้งมนเล็กน้อยครับซึ่งในรายละเอียดของสิทธิบัตรนี้นะครับยังระบุด้วยว่าอุปกรณ์ที่จะใช้รองรับกับหน้าจอแบบใหม่นะครับมีลักษณะที่โปร่งแสงเป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดครับสามารถแสดงผลได้ในทุกจุดบนอุปกรณ์นอกจากนี้ครับอุปกรณ์ตัวใหม่จะมีหน้าจอแบบสองชั้นว่ากันง่ายๆครับคือการดึงจออีกตัวออกมาจากจอแสดงผลหลักนั่นเองโดยให้ความสามารถนะครับในการชมภาพยนตร์แบบสามมิติได้เลยนะครับกับอุปกรณ์อื่นนะครับเพื่อการแสดงผลบนหน้าจอที่มีขนาดกว้างขึ้นอีกด้วยครับและนี่นะครับก็คือความเคลื่อนไหวทางด้านเทคโนโลยีครับที่วันนี้ไอนำมาฝากคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารต่างๆได้ใหม่ในเพจ OonSon Udon ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีครับ